สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รักทุกท่านครับ วันนี้ผมจะมาตัดหญ้าที่สวนนะครับ อำเภอเมืองจังหวัดน่านนะครับ วันนี้ผมก็จะมาตัดหญ้าครับท่านผู้ชม มาดู <laughs> พื้นที่ตัดหญ้าครับ ถ้าเป็นแบบนี้นะครับ เราใช้สายเอ็นคงจะไม่ได้ครับท่านผู้ชม นี่ครับหน้าตาแบบนี้ครับ มีทั้งต้นใหญ่ต้นเล็กครับ พื้นที่ก็ไม่มากแต่ก็ต้องเสียเวลามากพอสมควรเพราะโดนพายุเข้าแล้วทีนี้ต้นไม้ล้มครับ เป็นต้นไม้แห้งนะครับ คงจะตัดค่อนข้างจะใช้เวลาหน่อยครับท่านผู้ชม นี่ครับหน้าตาเป็นไม้แบบนี้ครับ ก็คงสายเอ็นไม่ได้แล้วครับ ต้องเป็นใช้ใบมีดอย่างเดียวครับท่านผู้ชม ข้างๆรั้วนี่ก็ต้องใช้ใบมีดครับ นี่ครับสูงอย่างนี้ครับ สูงแบบนี้เราก็ใช้ใบมีดแล้วครับ ใช้เทคนิคเอาครับ บางครั้งเราก็คงจะใช้พวกมีดพวกพร้าเนี่ยคงไม่ มันจะเสียเวลาเยอะครับ ดูด้านในตรงนี้ครับ แบบนี้ครับท่านผู้ชม อ้าวโห แบบนี้สายเอ็นไม่ได้ครับ ต้องใช้ใบมีดครับท่านผู้ชม วันนี้ก็ขอใช้เวลาประมาณสัก 3 ชั่วโมงน่าจะได้ครับท่านผู้ชม ตอนนี้เวลาก็ประมาณ9 โมงแล้วครับ9 โมงเช้าครับ เราไปดูกันว่า แถวนี้คงจะมีเสาไฟฟ้าเหมือนกันครับ แต่ว่าเราไม่สามารถที่จะไปเสียบปลั๊กไฟฟ้าได้ครับ เพราะว่า กระท่อมเราไม่ได้ต่อสายไฟฟ้าไว้นะครับ เราไปดูกันเลยนะครับ ว่าตอนนี้เราจะใช้ลูกหมูครับ ลูกหมูที่เราซื้อมาจาก Lazada นะครับท่านผู้ชม เราก็จะมาใช้ลูกหมูในการฝนใบมีดครับ วันนี้ยังไงก็ลูกหมูจะได้ใช้งานจริงแล้วครับท่านผู้ชม โอ้ เดี๋ยวผมขอตั้งขาตั้งกล้องครับ หาขาตั้งกล้องก่อนนะครับ มาต่อคลิปกันแล้วครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมดูผมแต่งตัวครับ เสื้อแขนสั้นสั้นแบบนี้ใช้ไม่ได้นะครับท่านผู้ชม <laughs> ใช้ไม่ได้ แต่วันนี้ก็ต้องจำเป็นต้องใช้แล้วครับ เพราะว่า ผมเตรียมเสื้อผ้าไว้แล้วครับ ใส่ในถุงนะครับ แต่เช็คไปเช็คมาครับ ไม่ได้เก็บใส่รถกระบะครับ <laughs> ดีนะครับ ดีแล้วที่เรามีผ้าแมสติดรถมาครับ อย่างนั้นเราทำงานไม่ได้แล้วครับ เพราะว่าเวลาทำงานปั๊บพวกฝุ่นพวกอะไรจะเข้าจมูกเราครับ ก็ผมไม่ได้ ก็ถือว่ายังทำงานได้อยู่ครับ ถ้าแบบนี้ตัดหญ้าไม่ได้นะครับท่านผู้ชม เพราะว่าแต่วันนี้ยังไงก็ต้องตัดให้ได้แล้วครับ เพราะว่าจะกลับบ้านไม่ได้แล้วครับ เพราะว่าตอนนี้ก็เริ่มสายแล้วครับ โอ้ไม่ไหวไม่ไหว งานนี้ เตรียมหมดแล้วครับ เตรียมหมดแล้วนี่ลืมนี่โอ้โหกลับไม่ได้แล้วครับ ไม่เป็นไรครับ ยังไงก็เราก็ทำงานได้อยู่ครับ ถ้าเสื้อผ้านี่ลืมไม่เป็นไรครับ พอทำงานได้ แต่ถ้าเราลืมประเภทแบบนี้นะครับรองเท้าบูทแบบนี้ทำงานไม่ได้แน่ครับ เพราะเราใส่รองเท้าแตะไม่ได้แน่ครับ เพราะว่าพื้นที่ที่เราไปดูเมื่อสักครู่นี้ ค่อนข้างมันเป็นลำบากครับมันเป็นพวก ตอไม้นะครับ เราต้องเก็บครับอย่างนี้ถ้าใส่อย่างนี้ไม่ได้ครับ ใส่รองเท้าแบบนี้ อย่าทำงานครับ อันนี้พอดีผมถุงมือผมมีแล้วนะครับ อันนี้ก็ ถ้าขาดถุงมือก็ลำบากเหมือนกันครับ ถ้าเราตัดนานนะมือเราลอกมาเลยครับ เพราะว่า เราใช้เหวี่ยงไปเหวี่ยงมาในมือถลอกแล้วครับ มือเป็นน้ำเลยครับ เรียกว่าอะไรมือนี่มัน เป็นน้ำเพียงพองๆนะครับท่านผู้ชม ก็มาดูนี่ครับ ลูกหมูนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวผมขอแต่งตัวสักครู่ครับ ไอ้มีดตัวนี้ก็ต้องพกครับเพราะว่าเวลาเราตัดไปตัดไปนี่ พวกเถาวัลย์มันชอบมาพันกับ หัวเกียร์เราครับ ต้องใช้มีดตัดครับไม่งั้น บางครั้งมันก็มีครับ พวกเถาวัลย์นะครับ โอ้ตายตายตายครับตายงานนี้ เดี๋ยวผม ขอแต่งตัวสักครู่ครับ ท่านผู้ชมมาดูเจ้าตัวนี้ครับ นี่คือขากางเกงที่เราขากางเกงเก่านะครับ เรามาใส่ใบมีดแบบนี้นะครับ แล้วก็เย็บนี่นะครับ เย็บปลายเท้านะครับท่านผู้ชมเราก็มาใส่พวกใบมีดครับ ถ้าไม่ใส่ไม่ได้ครับ เพราะว่าบางครั้งใบมีดเราไป ล้วงเข้าไปในนี่นะครับ ตะกร้าเนี่ยครับ ใบมีดมันจะโดนมือเราครับ ถ้าแบบนี้ก็ไม่โดนครับ เราแกะออกมาอย่างนี้ครับ เทอย่างนี้ครับนี่ ถึงแม้เขาจะใช้งานมาแล้วบางครั้งก็เอาเหมือนกัน <laughs> เอาเรื่องเหมือนกันโดนมือแน่ครับ มาดูนะครับว่า เราจะใช้ลูกหมูอย่างไรนะครับ นี่ถ้าเราใช้ลูกหมู ตามป่าตามเขาแบบนี้นะครับท่านผู้ชม เราต้องหาไอ้พวกตัวนี้นะครับ เขาเรียกว่า ภาษาภาคเหนือเรียกว่าก้อมนะครับภาษาภาคกลางว่า ที่นั่ง <laughs> มาทำอะไรเป็นไม้นะครับ เป็นไม้มันก็ทนอยู่ครับ เรามาดูนะครับว่าเราจะทำอย่างไรนะครับ แล้วก็ ไอ้เจ้าลูกหมูตัวนี้ต้องเขียนไว้นะครับนี่ด้านบนนะครับถ้าสลับกันปั๊บเราจะแกะไม่ถูกนะครับ ให้เขียนด้านบนไว้อย่างนี้ครับ เจ้าลูกหมูที่เราซื้อมานะครับจาก Lazada เจ้าตัวนี้นะครับเราจะมาใช้เฉพาะเราไม่ใส่ใบเลื่อยนะครับใช้เฉพาะทางเขาครับเวลาอยู่ในป่านะครับ เดี๋ยวเราทำงานปั๊บเราจะไปตัดหญ้าตรงนั้นเราก็ต้องเอาของพวกนี้ใส่ไว้ในกระบะนะครับ ถ้าเอาไว้แถวนี้ไม่ได้ครับ เดี๋ยวกลับมาไม่มีแน่ครับท่านผู้ชม <laughs> ก็มีอยู่2ใบครับอันนี้ใบสำหรับ ไฟเบอร์สำหรับไว้ตัดเหล็กครับตัวนี้ครับ ผมใช้ของบอสครับของบอส ไอ้เจ้าตัวนี้ของบอสเหมือนกันครับ อันนี้ไว้ไอ้ตัวหนาๆนี่ไว้สำหรับ ฝนใบมีดนะครับรับใบมีดนะครับ เราจะตัวนี้ครับเจ้าตัวนี้ไปเราเป็นหน้างานเราต้องพกสองตัวครับไว้ตัดเหล็กแล้วก็สะดวกสบายครับ แล้วก็จะมา ใส่เลยครับ ประกอบครับประกอบใบมีด ประกอบใบมีดเข้าไปก่อนครับ ไม่ใช่ครับประทานโทษประกอบไอ้ไฟเบอร์ ได้ไหมนี่ครับ เดี๋ยวลองขันดูก่อนครับเพราะผมไม่เคยใส่สักที ว่าใส่ได้ไหม ได้ครับได้ เราไม่ต้องใส่ตัวกันตัวนี้ก็ได้ครับไม่ต้องใส่ครับ จริงถ้าซื้อมาเขาน่าจะแถมไอ้ไขควงให้เราเผื่อใส่ตัวนี้ <laughs> ไม่เป็นไรครับเรานั่นเอาครับ เดี๋ยวต้องดูก่อนครับ ว่ามันปลอดภัยไหมครับ ใส่ตัวแบบนี้นะครับท่านผู้ชม ดึงแบบนี้ครับลองดูก่อนครับ ถ้าไม่ใส่มันก็อันตรายโดนเผื่อมือเราไปเข้าไปเนาะ เดี๋ยวลองใส่ก่อนครับ เดี๋ยวผมจะใส่ตัวนั้นครับ เพราะว่าเพื่อความปลอดภัยกลัวจะโดนมือเหมือนกันครับ ผมว่าเราใส่ดีกว่าครับท่านผู้ชม เพราะว่า ถ้าเกิดเราพลาดมาลำบากแน่ครับ <laughs> เพราะอยู่ในป่าครับ น่าจะใช้ได้ครับ ถ้าใส่ประกอบตัวนี้ต้องเอาเจ้าตัวนี้นะครับ เป็นเดือยแบบนี้ลงนะครับ มันจะได้ล็อกตรงนี้พอดีนะครับท่านผู้ชม มันมีสองด้านนะครับ ด้านที่มีเดือยนะครับ ใส่เข้าไปครับ ใส่เข้าไปด้านใน เสร็จแล้วก็กดล็อกตัวนี้นะครับ ล็อกด้านนี้นะครับ กดล็อกล็อกนะครับ นี่ตัวล็อกครับ ล็อกเข้าแล้วครับ ลองดู อ้าว ใส่เข้าไป เวลาเราจะขันพวกนี้นะครับ เราต้องถอดแบตเตอรี่ออกก่อนนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเราพลาดเราไปบีบตัวนี้มันจะชนมือเราครับ นี่บีบแบบนี้ ใส่เข้าไปครับ ใส่ง่ายๆครับ ดันเข้าไปเฉยๆนี่แหละครับ นี่ครับ เวลาจะกดออกก็กดออกแบบนี้ครับ กดแบบนี้ครับ นี่ครับ เวลาจะใส่ก็ใส่ทำแบบเข้าไปนี้ไปเลยครับ นี่ครับ ลองดูครับ เนี่ย เวลาจะจับเนี่ย <laughs> โดนมือได้แบบนี้ <laughs> มาดูกันครับ เดี๋ยวผมขอแว่นสายตาครับ กว่าจะได้ทำนาถ้ากินเวลาไปตั้งเยอะนะครับท่านผู้ชม <laughs> ดูนะครับ ผมก็จะเหยียบแบบนี้ครับท่านผู้ชม เวลา <laughs> เครื่องเขาหยุดฟังแล้วเสียง <laughs> น่ากลัวเหมือนเสียงจะพัง <laughs> แต่คงไม่พังครับเสียงมันหยุดมันเสียงมันดังนะครับ ถือว่าก็สำเร็จครับแบบนี้ครับท่านผู้ชม ก็ถือว่า เราใช้งานเสร็จแล้วเราก็จะ สามารถที่จะไปตัด กิ่งไม้ได้ถือว่าความคมเขาดีครับใช้เวลาน้อยครับ แบบนี้ครับก็ถือว่าเทคโนโลยีสมัยใหม่ครับ สมัยก่อนเนี่ยผมต้องไปรับตอนที่บ้านมาครับตอนนี้เรารับหน้างานก็ได้ครับถ้าเราไม่มีเวลานะครับท่านผู้ชมใช้เครื่องเจ้าตัว ลูกหมูแบบนี้แหละครับ เสร็จแล้วเราก็ต้องถอดครับ เผื่อเราไปกด เผลอเลยไปกดตัวนี้เข้าครับแบบนี้ครับ มันจะบาดมันจะชนมือเราครับ เราก็ต้องออกครับท่านผู้ชม เสร็จเรียบร้อยครับ ถอดแบบนี้ครับ เราก็เก็บเข้าไปเหมือนเดิมครับเข้าไปในกล่องเหมือนเดิมครับ จะใส่ได้เปล่านะครับเพราะว่า ไอ้เจ้าตัวนี้ก็ เวลาติดใบพบใส่เข้าไปในกล่องไม่ได้ครับ ติดใบครับมันใส่กล่องไม่ได้เพราะมันติดเจ้าตัวนี้ครับ ต้องถอดออกครับถอดออกทุกครั้งผมว่านะครับ ถอดก็ถอดครับเพราะว่า เดี๋ยวเราจะเก็บเข้าไปในรถครับ หรือไม่ถอดก็ได้ครับ เก็บเข้าไปในรถทั้งหมดนี่แหละครับเดี๋ยวจะถ้าเราจะเลิกงานเราค่อยถอดตัวนี้ออกแล้วใส่เข้าไปในกล่องนะครับ เอาไปเก็บในรถเลยครับเพราะว่าเราไงเราก็ต้องใช้อยู่ครับ ตอนนี้เรื่องใช้ลูกหมูก็ไม่มีอะไรแล้วครับ ต่อไปผมคงจะติดเจ้าใบมีดเข้ากับเครื่องแล้วก็จะไปทำงานกันต่อนะครับท่านผู้ชม คลิปนี้ก็คงจะล่ำลาท่านผู้ชมไปก่อนครับ กดไลค์ครับ กดแชร์ กดกระดิ่งติดตามให้เพื่อเป็นกำลังใจครับ คลิปนี้ก็ได้ขอลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนเด้อครับ กดไลค์ครับ กดแชร์ กดกระดิ่งติดตามครับ เพื่อเป็นกำลังใจครับ บ๊ายบายครับ <laughs>